คุณอาจจะจำได้ว่าเบิร์ดเนี่ย โพสต์ลงใน story ไอ จี ว่าเฮ้ยมือถือมือถือกูหายใครเจอแจ้งมาด้วยนะ ก็คือแสดงว่ามือถือหายเนี่ย ก็ให้คนอื่นมาแจ้งมาเนี่ย ตัวผมนะส่วนตัวผมนะผมจะไม่ประกาศใน story ไอ จี ของผมหรอกว่ามือถือหายผมก็ต้องหาว่ามันอยู่ในบ้านนั่นแหละมันจะหายไปไหนได้ไงอ่ะยกเว้นเราโดนปล้นโดนจี้อะไรนั่นอ่ะอันนั้นอีกเรื่องนึงหรือว่าเราจะไปร้านอาหารเราต้องจำได้สิว่าเราไปร้านอาหารไหนเราลืมไว้ที่ไหนแต่ว่า เขาประกาศ ไม่กี่วันก่อนที่จะไปขึ้นศาลเป็นเป็นพยานให้เอ๊ะหนึ่งแล้วนะเอ๊ะทำไมอ่ะ ก็ ที่เขาบอกว่ามือถือต้องกูอยู่กับกูไหมอันนี้เขาก็ประกาศนะตอนเขาเอ่อรู้ว่าพี่อัดเนี่ยเขา ชนะแล้วแล้วทางพี่หมอเนี่ยเขาติดต่อมาว่าอยากจะมารับมือถือเนี่ยเขาก็ประกาศอีกรอบนึง ว่ามือถือต้องอยู่กับกูไหมตอนแรกมือถือหาย จะได้ไม่ต้องไปเป็นพยานที่ศาลอันนี้หนึ่งแล้วนะ อันที่สอง เขาก็ นะ อ๋อเขาบอกว่าให้กดกดกดไอ้หน้าจอกดกดกดไปเรื่อยๆไม่รู้ทำไม มันบอกให้กดหน้าจอไปเรื่อยๆอะไรไม่รู้ งงกับ TikTok จริงๆ ก็คือ อันที่สองเนี่ยเขาบอกว่า มือถือต้องอยู่กับกูไหมตอนเขารู้ว่าหมอเนี่ยพี่อัดเนี่ยหรือหมอเนี่ยติดต่อไปหาบางแจ๊กเรื่องข้อมูลจากมือถือเนี่ย อันนั้นก็อีกเอหนึ่งแล้วนะ ว่าไอ้ทำไมอ่ะ คือ ทำไมต้องอยู่กับเขา เพราะอะไร คือบางทีบางอย่างเนี่ยคนเราแบบต้องใช้สมองคิดนิดนึง ไอ้ ภาพของเบิร์ดเนี่ยคนที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็พวกนักข่าวกับดาราที่เข้ามาร่วมงานด้วยเนี่ย ว่าอย่าไปยุ่งกับเบิร์ดเขาเสียใจมากอยู่เขาอยากจะอยู่เงียบเงียบเขาอยากจะอยู่นิ่งๆแต่เข้าใจว่า คือแรกๆอะโอโอเคเข้าใจได้ว่าเสียใจอยู่แต่ ไอสิ่งที่เขากำลังจะพยายามที่จะถามเขาอยู่เนี่ยเขาถามเรื่องข้อมูลที่เขาคิดว่าเขาควรรู้จักตัวเบิร์ดมากกว่า เขาถามเพราะเขาอยากจะรู้ข้อมูลจากตัวเบิร์ดมากกว่า เพราะเบิร์ดเป็นคนเดียวที่อยู่กับแตงโมคืนก่อนที่เขาลงมาไปขึ้นเรือ แต่เบิร์ดแค่นี้ช่วยแค่นี้ไม่ได้ก็คำพูดของคุณหมอเนี่ยก็ถูกแล้ว คำคำพูดของคุณหมอก็ถูกแล้ว ว่าแฟนภาษาอะไรไม่ช่วยอะไรเลย แต่ว่าเท่าที่ผมเจอภาพเนี่ยเบิร์ตน่าจะเป็นคนที่ชอบสูบกัญชาชอบเมากัญชาแล้วอยู่ของเขาอย่างเนี้ยอันนี้เข้าใจได้แต่ แต่ตัวผมเนี่ย ไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นกับแฟนใครนะ แต่ถ้าตัวผมเนี่ยเป็นเบิร์ดเนี่ยและแฟนผมเนี่ยโดนอย่างนี้นะโอ้โห ไม่มีโอกาสอะ ไม่มีวันผมยอมอะ ตายแทนติดคุกแทนได้เลยไม่มีไม่มีวันจะยอมอย่างนี้ไม่มีวัน คือตำนานเราจะกลับมาเลยทีนี้ทันทีเมื่อห้าหกปีที่แล้วนะตำนานเราอ่ะไม่อยากจะพูดมีคนบอกว่าอย่าพูดชื่อ เอ่อข้าวหลามอะไรตรงนั้นอ่ะแต่ว่าตำนานเราอ่ะก็จะกลับมา คือไม่อยากจะแบบ ให้มองเราเป็นคนรุนแรงนะแต่ว่าอยากจะให้มองในสิ่งที่เรา อยากจะให้ทุกคนคิด ว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นกับแฟนตัวเองเนี่ย คุณเป็นแฟนเขาแท้ๆเนี่ย ยังจะไม่กล้าออกมาสู้ยังจะไม่กล้าออกมาให้ข้อมูลอ่ะไอ้สู้อีกเรื่องนึงแต่ว่าควรที่ต้องออกมาสู้ไหมอ่ะ ควรที่ต้องออกมาให้ข้อมูลไหมคนที่กำลังจะ สู้เพื่อแตงโมอยู่กำลังจะทำเพื่อแตงโมอยู่เนี่ยกวนไหม ผมก็อยากรู้ว่ากวนไหมอ่ะ อย่างน้อยเนี่ยให้ข้อมูลเขาไปก็แค่นี้เขาก็จะได้แบบเดินหน้าต่อได้ว่าโอเค ว่าเรามีพยานอีกคนนึงคนที่เป็นแฟนเขาแม่แตงโมเนี่ยไม่ได้เรื่องอันนี้โอเค ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ เป็นไบโพล่าหรือเป็นคนที่ ความคิดหรือว่า ความจำเสื่อม ไม่ค่อยจำไม่ค่อยดีอันนั้นนะโอเคเข้าใจได้แต่ ตัวเบิร์ดเนี่ย ก็ยังมาเป็นพยานได้นะครับทุกคนจริงๆแล้วนะเขาก็ยังมาเป็นพยานได้เขาก็ยังจะแบบ ไม่มากน้อยละ อาจจะเล่าเรื่องให้ฟังได้กับ ดี เอส ไอ หรือไม่ต้องไปไปเล่าให้อาจารย์ปานเทพหรือหมอไม่ต้องไม่ต้อง เบิร์ดไม่ต้อง ช่วยเป็นพยานให้กับ ดี เอส ไอ ได้ไหม ช่วยไปบอก ดี เอส ไอ ได้ไหมว่าตอนแฟนตัวตัวเบิร์ดเนี่ยตอนแตงโมเนี่ยอยู่กับเบิร์ดเนี่ย เขาคุยกับเบิร์ดอะไรไปบ้างเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นเรือตัวผมอ่ะเชื่อว่า มันไม่มีทางที่แตงโมไม่เล่าให้เบิร์ดฟังก่อนไปบินกลับไปกรุงเทพไปขึ้นเรือไม่มีทางทุกคนเชื่อเหมือนผมไหม มันไม่มีทาง มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมาก มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากมันมันไม่มีทางเลยว่าที่บอกว่าจะ อะไรแบบเนี้ยมันไม่มีทางอ่ะอ่ะใครใครใครเห็นด้วยกับผมอ่ะกดหนึ่งมา จะได้รู้ แต่ไม่เห็นด้วยกับผมก็กดสองมาแค่นั้นผมก็จะได้รู้ เพราะว่าเราตัวผมไม่อยากจะแค่อยากจะฮะไม่ได้อยากจะไป โจมตีเขานะ โอเคถือว่าเป็นแฟนโอเคเสียใจคืนแรกวันปีแรกโอเคเข้าใจได้แต่อันนี้ผ่านมาสามปีแล้วนะเบิร์ต เขาอยากจะจะถามเบิร์ตว่าตอนแตงโมเนี่ยอยู่กับเบิร์ตคืนก่อนที่เขา คืนเดียวกันที่เขาไปไปนั่งเครื่องบินเนี่ยตีสี่กว่าๆเนี่ย แตงโมถ่ายรูปเบิร์ดเนี่ยเบิร์ดรูปสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูนะอันนี้เป็นเครื่องที่ผมโคลนมานะจะอยากจะให้รู้ เครื่องแตงโมที่ได้มาจากเม่เนี่ยส่งกลับไปหาหมอแล้วไปหา ดี เอส ไอ แล้วแต่อันนี้เครื่องที่แจ็คเก็บข้อมูลไว้ เครื่องนี้มันจะเป็นเครื่องนู่นเป๊ะๆเลยทุกอย่างเป๊ะ ข้อความอะไรทุกอย่างมันอยู่ในนี้เป๊ะเลยแล้วก็เครื่องนู่นก็เป๊ะ คือเหตุผลที่ผมทำอันนี้เพราะว่าผมอะ ทำเพราะว่าอยากจะให้มันปลอดภัยที่สุดสมมติเครื่องนู่นเป็นอะไรหรือ iCloud ในเครื่องนู่นเป็นอะไรเนี่ยผมก็ยังสามารถจะ control จากเครื่องนี้ได้ตลอด ไอ้ที่แต่ละอาจารย์ปานเทพเล่าให้ฟังว่ามันมีคนพยายามเข้าหรือว่าคนพยายามทำนี่ทำนู่นเนี่ย ก็คือ เครื่องนี้แหละที่ผมใช้สกัด ไม่ให้ทำ ใช้เตะไม่ให้เข้า iCloud น้องโมแค่นั้น ก็คือ อยากจะให้ทุกคนดูรูปที่แตงโมถ่ายไว้ก่อนไปขึ้นเรือนะ โอเค เดี๋ยวให้ดูรูปก่อนที่แตงโมไปขึ้นเรือ ก็ เนี่ยรูปนี้ของเบิร์ดที่แตงโมถ่ายไว้ ตีสอง ตีสองสี่สิบสองอันนี้ที่แตงโมถ่ายไว้ ก็คือแสดงว่ารูปที่แตงโมถ่ายไว้เป็นรูปสุดท้ายเนี่ย ก็ ตีสองสี่สิบสองเนี่ยผมเชื่อว่าแตงโมน่าจะไปขึ้นเครื่องตอนตีสี่เพราะว่ามันมีการนั่งเล่นโทรศัพท์และเก็บข้อมูลมาจากตรงนี้ตรงโน้นจากตรงนี้ตรงโน้นมาโหลดมา แต่ สมมติแตงโมบินแต่เช้าตีสี่กว่าๆด่วนเข้ามาในกรุงเทพเพื่อจะ มาขึ้นเรือไอ้ลำนี้ที่เขา เขา ตอแหลกันอยู่ว่าโดยโดนใบพัดเรือเนี่ย ก็คือแสดงว่า มันต้องมีอะไรที่คุยกันอะ แตงโมต้องมีอะไรที่คุยกับเบิร์ดว่าให้เบิร์ด แตงโมจะไปขึ้น เรือ แล้วต้องคุยกับเบิร์ดว่าแตงโมจะไปขึ้นเรือไปปาร์ตี้ไปเฮฮากับเพื่อนๆ แต่ถ้าแตงโมจะบอกว่าเบิร์ดแตงโมจะไปขึ้นเรือปาร์ตี้เฮฮากับเฮฮากับเพื่อนๆเนี่ย แต่ทิ้งแฟนตัวเองไว้ที่ภูเก็ตเนี่ยแล้วตัวเองไปกรุงเทพ มันก็ไม่ใช่มันน่าเกลียดไปเปล่าอ่ะ น่าเกลียดไหมทิ้งแฟนตัวเองไว้อยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวเองขึ้นไป